เคยฟังเรื่องที่น่าประทับใจอยู่เรื่องหนึ่งโยม ฟังแล้วก็อยากจะมาเล่าต่อ แบ่งปันความรู้สึกนิดหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไปชนกับคนคนหนึ่งด้วยความบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจ ทั้งสองคนก็นอบน้อมใส่กันและกัน ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ นะต่างคนก็ต่างขอโทษนะแล้วก็หยิบของที่ตกจากพื้นขึ้นมาใส่ตะกร้าของกันและกัน นะเป็นการขอโทษด้วยความจริงใจจริงๆเลย นะแล้วสองคนก็แยกกันไป พอกลับไปถึงบ้าน นะผู้หญิงคนนี้ก็เข้าครัว นะทำอาหาร ก็ไม่ทันได้เห็นนะว่ามีลูกสาวตัวเล็กๆมายืนอยู่ข้างหลัง ตอนที่กำลังหันกลับมาก็ชนลูกล้มเลย ตัวเองก็เสียหลักเหมือนกัน ปรากฏว่าเธอก็ดุลูกอย่างแรงเลย แม่ดุแรงขนาดนั้น นะลูกก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งเข้าห้องนอนไป นะหลังจากนั้นแม่ก็เข้านอน ในคืนนั้นนะโยม เธอบอกว่าเหมือนกับมีเสียงในความรู้สึก เสียงในสามัญสำนึก ได้กระซิบว่า คุณอ่อนโยนกับคนนอกบ้านได้ทุกคนเลยนะ แต่คุณลองสังเกตสิ กับคนใกล้ตัว คุณอารมณ์เสียกับเขาได้เกือบจะทุกครั้งเลยนะ วันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ที่คุณทำให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังถือดอกไม้ มายืนอยู่ข้างหลัง เขารู้ว่าคุณชอบดอกไม้สีแดง เขาเก็บดอกไม้ข้างบ้านมาให้หวังจะเซอร์ไพรส์แม่ แต่เขาได้สิ่งตอบแทนคือ การดุด่าจากคุณ คุณเสียคนใกล้ตัวไปกี่คนแล้ว สามีคุณก็ทิ้งไปแล้วนะ ลูกเขาคงทิ้งคุณไปไม่ได้ในวัยนี้ แต่เชื่อเถอะ เดี๋ยวสักวันถ้าเขาปีกกล้าขาแข็ง พฤติกรรมที่คุณไม่ค่อยรักษาคนใกล้ตัว ทุกคนจะบินหนีคุณไปหมด หรือถ้าเขาจะไม่ไป ในวันที่คุณแก่เฒ่า ภาพความทรงจำเหล่านี้มันก็จะกลับมาทำร้ายคุณ และในเมื่อคุณย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ คุณก็จะต้องเจ็บช้ำในวัยของผู้สูงอายุ อย่าลืม ว่าจะต้องแก่ ในวันที่ไปไหนไม่ได้ ร่างกายหยุดนิ่ง แต่จิตใจ มันจะย้อนกลับไป ภาพความทรงจำเหล่านั้นมันจะยิ่งชัดเจน และมันจะทุกข์ทรมานหัวใจ ในฐานะที่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว วันนี้รักษาคนใกล้ๆตัวไว้นะ ดีกับคนอื่นได้ ก็ต้องดีกับคนใกล้ตัว ให้มากเป็นทวีคูณ นำมาแบ่งปันนะโยมนะ วันนี้ ขอให้หลับนอนอย่างเป็นสุข และนึกทบทวนเรื่องอะไรที่พอจะแก้ไขได้ เผื่อวันพรุ่งนี้ มันจะยังมีสำหรับเราเพื่อจะได้แก้ไขมัน ขอเจริญพร เรื่องดีๆที่อยากนำมาแบ่งปันนะโยม ฟังมาว่า ตั้งแต่แม่ตาย ลูกชายตัวน้อยของแม่ก็จะนั่งเศร้าๆซึมๆไปบ้าง พ่อเองก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไปแต่เช้ากลับมืดทุกวัน จนวันหนึ่ง บนโต๊ะอาหารที่ทานข้าวด้วยกันระหว่างพ่อกับลูก ลูกก็ถามว่าพ่อได้เงินค่าจ้างวันละเท่าไหร่ครับ พ่อก็ได้วันละ400ลูก วันละ400นะลูกนะ งั้นผมขอยืมพ่อสัก200ได้ไหมครับ เท่านั้นเองโยม พ่อก็เดือดดาลโมโหมาก ตบโต๊ะเสียงดังปังใหญ่ทีเดียว ฉันทำงานแทบเป็นแทบตาย แล้วแกทำอะไรบ้างแกได้ช่วยอะไรฉันบ้าง นะพ่อก็บ่นยาวไป นะแล้วจะมายืมเงินฉันอีกจะมาขอเงินฉันทุกวันนี้ให้ค่าขนมมันไม่พอหรือไง ก็ไม่ได้ถามลูกสักคำ นะพ่อก็ด้วยโกรธจัด ลูกก็กลับเข้าห้องไปแล้วก็ไปนอนร้องไห้ พ่อเองก็ไปนั่ง เงียบๆพักหนึ่ง ด้วยสามัญสำนึก ก็รู้สึกว่าวันนี้เราแรงกับลูกอีกแล้ว นะเราอารมณ์เสียใส่ลูกอีกแล้วก็จึงเข้าไปในห้องของลูก ลูกกำลังนอนน้ำตาไหล พ่อก็ถามว่า ขอโทษนะลูก พ่อเหนื่อยกับงานแล้วก็อารมณ์เสียไปหน่อย แต่ลูกจะยืมเงินพ่อไปทำไมล่ะลูก พ่อยังไม่ได้ทันถามเหตุผลของหนูเลย ขอโทษ ขอถามเหตุผลหน่อยนะลูกนะ เด็กน้อยก็ เช็ดน้ำตา แล้วบอกว่า ตั้งแต่ที่แม่ สิ้นลมไปแม่ไม่ได้อยู่กับเรา พ่อก็ทำงานทุกวัน พ่อทำงานเพื่อส่งผมเรียน ผมรู้แล้วพ่อก็เหนื่อยมากผมก็ทราบ พ่อไม่มีวันหยุดเลย ตอนนี้ผมเก็บเงินค่าขนมวันละบาท2 บาท ตอนนี้ได้200แล้ว ผมยังขาดอีก200เพื่อให้ครบ400ผมอยากจะจ้างพ่อหยุดงานสักวัน แล้วเราจะอยู่ด้วยกัน แบบนั่งคุยกันแบบสบายๆโดยที่พ่อไม่ต้องอารมณ์เสียใส่ผมเหมือนเมื่อกี้บ่อยๆอยากจะจ้างพ่อหยุดงาน อยากจะจ้างพ่อ400 บาท1 วัน แล้วเราไปหาอะไรอร่อยทานกัน ไปเที่ยวเหมือนที่แม่ตอนที่แม่อยู่ ท่านทั้งหลาย ในเรื่องนี้ก็คงสะท้อนอะไรให้เราเห็นอีกพอสมควรว่า วันนี้ ความสุขเล็กๆในครอบครัวในโยมความสมบูรณ์ในครอบครัว ที่มันไม่แหว่งเว้าจนเกินไปมันคือการเติมเต็มความสมบูรณ์ของสังคม นะเราเห็นพฤติกรรมของผู้ใหญ่หลายคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นัก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ หลายครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นัก เติบโตมาแล้วหลายคนก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีปมในวัยเด็กพอสมควร เติมเต็มความรักในครอบครัวนะโยมเงินก็สำคัญ อะไรหลายอย่างที่ต้องไปทำก็สำคัญ แต่ครอบครัวก็ยิ่งสำคัญมากกว่า ก็ธรรมะวันนี้ก่อนหลับนอนขอให้ทุกท่านได้ ลองทบทวนดูนะโยม ว่าในครอบครัวเรา ยังมีส่วนไหนที่ยังต้องเติมเต็ม นะเชื่อว่าเราทุกท่านเก่งอยู่แล้ว มันเติมส่วนนั้นที่ยังบกพร่อง เพื่อให้ครอบครัว ได้ไปเติมสังคม ให้มีความสุขต่อไป นะขอเจริญพร ขอเจริญพรนะญาติโยมทุกท่าน นะวันนี้มาจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชเนาะตั้งใจจะมาเจอพระอาจารย์ศักดาที่จังหวัดตราดเลยนะ
ครับ
ครับนิยมเป็นหัวหน้าพามาเนาะ
ใช่ครับโกติพาเพลินครับ
โอ้ โกติพาเพลิน
ครับผม
แล้วนิยมคนขับรถ จริงๆจริงๆที่จะ มาวัดพระอาจารย์เนี่ยไม่มีโปรแกรมที่จะมาตั้งแต่แรกใช่ไหม แต่ก็ขอร้องคนขับรถ
ใช่ครับ
ขอร้อง
น้องก็จัดให้เลย
<laughs> โอ้อนุโมทนาบุญ ญาติโยมในเพจนะโยมวันนี้ญาติโยมจากนครศรีธรรมราชนะ นั่งรถมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะแล้วก็แวะมาเรื่อยๆจังหวัดโน้นจังหวัดนี้แล้วก็มาพบพระอาจารย์ที่วัด ซึ่งปกติวันนี้พระอาจารย์มีตารางบรรยายธรรมนะเช้านี้พระอาจารย์จะต้องไปแจกของคนป่วยติดเตียง แล้วก็นึกยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเดี๋ยวกลับมานั่งพักที่วัดสักชั่วโมงก่อนดีกว่า เนี่ยแล้วก็เนี่ยโยมมาคอยแล้วเนี่ยกำลังจะไปมันเป็นจังหวะที่มาเจอกันพอดีนะ
วาสนา
แปลกดีมากๆเลย
ครับ
แล้วเมื่อคืนวานก็เจอกันที่
ที่เขา
เขาคิชกูฏด้วย โอ้ยเป็นบุญมากๆเลย ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญจริงไหมโยม เนาะทุกอย่างต้องมีบุญจัดสรรแน่นอนเลยพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรบังเอิญ งั้นวันนี้มาเจอกันก็ถือว่า อย่างน้อยเนี่ยนะอาตมาเชื่ออย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าถึงเราจะไม่ได้เป็นญาติโดยสายเลือดนะแต่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าญาติโดยสายธรรม คือมีภาษาสมัยใหม่เด็กเขาเรียกว่าเคมีตรงกัน <laughs> ก็คือศีลเสมอกันมีทิฏฐิความเห็นความคิดคล้ายๆกัน นะก็ขออนุโมทนานะญาติโยมที่มาเยี่ยมกันวันนี้ ไหนใครอายุเยอะสุด โอ้คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ แต่ ไม่น่ายกมือเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะเห็นโลกมากกว่าคนอื่น ได้เห็นโลกมากกว่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมเยอะกว่า นะก็วันนี้อาตมาภาพนะขออำนวยอวยพรให้ท่านญาติโยมที่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้มาเป็นคณะใหญ่ นะก็ขอให้บุญตามรักษาทุกท่านเถิดขอให้ มีชีวิตที่เป็นสุขนะอยู่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของลูกของหลานไปนานๆนะโยมเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานนานๆนะโยม นะอะไรที่ไม่สบายใจ เขี่ยทิ้งได้บ้างก็เขี่ยทิ้งแกล้งไม่รู้ไม่เห็นบ้างได้ก็ดีเพราะรู้ทุกอย่างก็อาจจะเป็นทุกข์มากก็ได้ นะจึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านอยู่เป็นผู้สูงอายุอย่างมีความสุขมีความเจริญด้วยกันทุกท่านเทอญ เดี๋ยวพระอาจารย์วันนี้แบบ มานั่งพักผ่อนอยู่แบบสบายๆเลยนะโยม เห็นโยมมาจอดรถกันหน้าวัดก็อ่ะโมทนาเดินทางปลอดภัยนะ สาธุสาธุ
นี่อธิษฐานว่าขอให้เจอกับท่านขอให้บุญมีอย่าให้ท่านไปธุระที่อื่นนอกวัดเลย
ก็แปลกดีนะจังหวะที่พระอาจารย์กลับวัดพอดีเลย โมทนาสา วันนี้เจอลูกนกตกลงมาในช่วงฝึกบิน กว่าเราทุกคนจะปีกกล้าขาแข็งกว่าจะบินไปสู่โลกกว้างกันได้ ต้องอาศัยช่วงเวลาการฝึกพอสมควรทีเดียวนะโยม มองเห็นแม่นกก็บินวนเวียนไปมาไม่ห่างเลย อาตมาก็คงจะโดนนกด่าไปแบบคงจัดชุดใหญ่แหละวันนี้ มาจับลูกฉันทำไม วางไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้นะวางไว้ที่เดิมก็แมวก็กินสิที่พื้นข้างล่างก็ไปเกาะข้างบน ดูสิปากนี่ไม่ได้หยุดเลยนะ คงจะด่าซะยับเยินแหละภาษานกแต่ก็ฟังเพราะดี นะลูกนกก็อยู่ในช่วงการฝึกบินเราทุกคนก็คงแบบนี้นะโยมนะ อย่าได้โกรธพ่อแม่ของเราเลย เขาไม่ได้เคยมองเห็นเราโตสักครั้งหนึ่งหรอกโยม ยังไงเขาก็เห็นเราเป็นเด็กเล็กๆยังไงก็ยังอยากเลี้ยงดู ยังอยากจะเอาใจใส่ ยังอยากจะบอกและชี้แนะ บางทีบางเรื่อง การที่เรา ยังเป็นเด็กเล็กๆของพ่อแม่ ก็ดีเหมือนกันนะ เราเชื่อว่าโลกนี้กว้างใหญ่และยังมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เห็น แต่ผู้ใหญ่เขาเห็น คำที่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนี่จริงๆนะ เขาเจอเรื่องร้อนๆมาก่อน เมื่อเจอมาก่อนเจอของจริงมาก่อนประสบการณ์ก็ชัดเจนกว่า วันนี้คงโดนนกด่ายับเยินเลยอาตมา ไม่น่าไปจับลูกเขาเลย แต่ถ้าไม่จับก็แมวก็คงจะ รับประทานไปเรียบร้อย แมวคงจะเตรียมช้อนส้อมไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ขอให้กำลังใจนะเราทุกๆท่าน เรายังเป็นเด็กเล็กๆของพ่อแม่เสมอ ฝึกบิน อย่างไรเสียก็ไม่พ้นสายตาของพ่อแม่อยู่ดี ขอให้เราทุกคนเติบโต สู่โลกกว้างอย่างเป็นผู้ที่ค่อยๆลดกิเลสไปทุกวันทุกวัน สาธุ